ดาวศุกร์ย้ายวันที่ 8 สิงหาคม 2565 เวลา 23:55 นาทีส่งผลให้คนที่มีตัวอักษรชื่อต่อไปนี้ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสได้แจ้งเกิด <laughs> มีชื่อเสียงโด่งดังแบบไม่รู้ตัว นะก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโร่ด้วยนะคะสำหรับคนที่มีตัวอักษรต่อไปนี้รวมไปถึงคนที่เกิดวันต่อไปนี้นะต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ดาวศุกร์ย้ายวันที่ 8 สิงหาคมเวลา 23:55 นาทีจะส่งผลให้ชีวิตของคุณมีโอกาสได้แจ้งเกิดมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังแบบพลุแตก ชื่อเสียงโด่งดังแบบไม่ทันตั้งตัวแบบชั่วข้ามคืนนะได้แก่ชาววันอาทิตย์นะ ชาววันจันทร์นะ ชาววันพฤหัสศุกร์และก็เสาร์นะคะ5วันเกิดนี้นะแล้วก็คนที่เกิด คนที่มีชื่อนะชื่อตัวอักษรต่อไปนี้ทั้งชื่อเล่นชื่อจริงนะถ้าผสมกันมีเหล่านี้ก็คือดีได้แก่ออ่างนะแล้วก็สระทั้งหมดเลยใครที่ชื่อมีสระถือว่าโอเคนะ คนที่มี กอไก่ขอไข่คอควายคอคนงองูนะ บอใบไม้ปอปลาผอพึ่งฟอฟันพอพาน ฝอฝาพอสำเภามอม้า สอสลาสอฤษีสอเสือหอหีบลอจุลาฮอนกคู่ แล้วก็ดอเด็กตอเต่าทอถุงทอทหารทอธงแล้วก็นอหนูนะคนที่มีชื่อตัวอักษรดังต่อไปนี้รวมไปถึงคนที่เกิดวันต่อไปนี้อย่างที่หมอกล่าวไปต้องบอกเลยว่าหลังจากดาวศุกร์ย้ายเนี่ยมันเหมือนกับว่าออร่าคุณมีเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมคุณเกิดมันก็เลยจะทำให้คุณเนี่ยได้แจ้งเกิดนะมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังในทิศทางที่ดีด้วยนะแล้วก็เป็นที่รักของใครหลายๆคนใครที่อยากทำงานในวงการบันเทิงนะหรือว่าใครที่ทำงานเกี่ยวกับความสวยความงามอะไรต่างๆหรือว่าใช้ทักษะในเรื่องของการพูดในการสื่อสารในเรื่องของการแสดงในเรื่องของลีลานะการเต้นการร้องเพลงอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นศิลปะศิลปินเนี่ยต้องบอกเลยว่าชื่อต่อไปนี้อย่างที่หมอบอกไปรวมไปถึงคนที่เกิดวันต่อไปนี้ที่หมอบอกไปเพิ่งบอกไปเนี่ยมีโอกาสเหลือเกินว่าจะปังมากๆนะ ไล่กันเลยละกันสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะต้องบอกว่าโอ้โห คนที่เกิดวันอาทิตย์และคนที่มีอักษรออ่างแล้วก็สระเนี่ยต้องบอกเลยว่าชีวิตคุณนะช่วงนี้นะขาขึ้นมากๆมีโอกาสมีเงินมีทองเข้ามาแบบกองเยอะๆคนเกิดวันจันทร์กอไก่ขอไข่คอควายคอคนงองู ต้องบอกว่าพลังงานดีมากมันเหมือนกับว่าความเก่งความกาจมันมีเยอะนะต่อมาค่ะคนที่เกิดวันพฤหัสศุกร์